วุ้นเส้นผักรวมนะคะเขาเรียกผัดวุ้นเส้นเนาะผัดวุ้นเส้นผักรวมเนาะ มีเห็ดหูหนูมีแครอทมีผักกะหล่ำปีนะคะมีก็มีหมูแฮม ไม่ใช่หมูแฮม เขาเรียกอะไรอ่ะคิดว่าหมูแฮมมันเป็นหมูสามชั้นนะคะ เนาะ นี่ค่ะเมนูของเราวันนี้นะทุกคนจ้าเพื่อนเพื่อน FC มาพี่น้อง FC ของพี่ตาเพื่อนเพื่อน FC เก่าและ FC ใหม่เนาะ ใครที่เข้าติดตามมาหาพี่ตาก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามากับปากสีดำๆเนาะมันก็ สีทองดำทองนะมันเสื้อสีเขียวกับดำสีทองนะคะวันนี้เนาะ มาพี่ตาก็จะมาพามากิน ผัดวุ้นเส้นผักรวมมิตรเนาะภาษาไทยก็เนาะพี่ตาก็พูดไม่เก่งแล้วก็มีสลัดอะไรพวกอะไรในสลัด บีทรูทสลัดเนาะ มากินแล้วนะคะทุกคนพี่ตาก็ไม่รู้จะหัวข้อออกแบบไหนเนาะ กินแล้วนะคะ เราไม่มีข้าววันนี้กินแต่ผักวุ้นเส้นผัดวุ้นเส้น อ้าม ได้ผัดวุ้นเส้นมาเนาะเมนูวันนี้ก็ มันมีผักหมดแล้วพี่น้องเราถึงไม่อยากกินผักอะไรเท่าไหร่ พริกหยวก พริกหวาน เบคอน นึกออกแล้วเบคอน มีเห็ดหูหนู เห็ดหอม สีปากสวยพี่น้องติเตือนได้นะคะ สวย สวยทุกวัน วันนี้ดอกสีทองนะคะ ทองปนเงิน เบคอน พี่น้องคอเคล็ดลงไปถึงสะโพกเลยเนี่ย หน้าหนาวมันจะมืดหน่อยพี่น้องเจ้าค่ะ แสงไม่พอพี่น้อง เพราะว่ามันมืด แล้วไม่มีข้าวนะ ผัดวุ้นเส้นล้วนๆ หุงข้าวไว้แล้วแหละพี่น้อง อร่อยครับทุกคน อร่อย ชอบกินสลัด ชอบกินผักสลัดอันนี้อร่อย มีคนทำงานอยู่บ้าน สาเป็นผู้ป่วย ผ่าตัดสะโพกมาพี่น้องอยู่บ้าน3 เดือน ยังเดินไม่เท้าอยู่ เพิ่งผ่าไปเมื่อวันที่4ที่5นี่ ผ่าก่อนปีใหม่ผ่าตอนรับปีใหม่ มันพูดมากเนาะกินดีกว่าเนาะ อร่อย ลิปสติกนี่รีบแห้งนะพี่น้อง เอาหมูสามชั้นมาลูบก็ไม่ออก มันออกอยู่มีอีกตัวหนึ่ง เราทาเสร็จมีครีมอีกตัวหนึ่งนะ มาเช็ดแป๊บเดียวออกแล้ว เคยปล่อยไว้เหมือนกันนะ2 วันยังไม่ไปไหนเลย พี่น้องเจ้าขา พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้ของพี่ตานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตาด้วยนะคะ พี่ตาจะได้ผ่านคนติดตาม 1,000 คนเร็วๆ นะคะทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ใครผ่านไปผ่านมาก็กดไว้นะคะ ไม่ดูก็ไม่เป็นไร แต่ต้องดูนะคะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขและอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะทุกคน